สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องกลไกตลาดหรือว่ากลไกราคากันนะคะ ตัวกลไกราคาเนี่ยมันก็คือราคาของสินค้าและบริการที่ถูกกำหนดขึ้นโดยปริมาณการเสนอซื้อที่เรียกว่าอุปสงค์ และปริมาณการเสนอขายที่เราเรียกว่าอุปทาน ก็คือสองตัวนี้มันจะเป็นตัวกำหนดราคาสินค้าและบริการ ซึ่งตัวกลไกราคาเนี่ยอดัมสมิธบอกว่ามันคือมือที่มองไม่เห็น โดยกลไกราคาเนี่ยเราจะใช้อยู่ในระบบเศรษฐกิจแบบทุนนิยมและระบบเศรษฐกิจแบบผสมเท่านั้นนะคะ มาดูตัวแรกเลยก็คืออุปสงค์ อุปสงค์ก็คือ demand ความหมายของมันก็คือปริมาณความต้องการซื้อสินค้าและบริการของผู้บริโภค เอาง่ายๆจำง่ายๆเลยนะคะ ก็คือความต้องการซื้อ เราเรียกว่าอุปสงค์ ซึ่งตัวตัวองค์ประกอบที่มันจะเป็นอุปสงค์ได้เนี่ยเราต้องมีความพอใจ เราต้องมีกำลังซื้อ ถ้าสมมุติว่าเราไม่มีเราไม่มีเงินไม่พอที่จะซื้อเนี่ยมันก็ เขาจะเรียกว่ามันไม่เกิดอุปสงค์อย่างแท้จริงนะคะ มาดูกฎ กฎของอุปสงค์ กฎของอุปสงค์มันจะเป็นความสัมพันธ์ระหว่างราคาสินค้าและบริการอะกับปริมาณความต้องการซื้อ ครูจะแทน ตัว P เนี่ยนะคะครูจะแทนด้วย price ที่แปลว่าราคา แล้วก็ตัว D ก็คือ demand ก็คืออุปสงค์ก็คือความต้องการซื้อ ตามหลักความเป็นจริงเลย ก็คือสมมติว่าเมื่อราคามันสูงขึ้นเนี่ย เราก็มีความต้องการซื้อน้อยลง แต่ถ้าเมื่อราคาน้อยลง ราคามันถูกลงเงี้ยลูก ปริมาณความต้องการซื้อมันก็จะเพิ่มขึ้น ถ้าใน ในถ้าเมื่อเทียบอุปสงค์กับราคาแล้วอะค่ะ มันจะอยู่ในทิศทางที่ ตรงกันข้ามกัน เนี่ยลูก ราคาสูง ดีมานด์ก็จะ ต่ำลง แต่ถ้าราคาต่ำ ดีมานด์ก็จะ เพิ่มขึ้น อันเนี้ยเป็นตัวกฎของอุปสงค์นะคะ ต่อไปมาดู ครูจะให้ดูกราฟของอุปสงค์ อันเนี้ย เป็นราคากับปริมาณ ซื้อ ครูจะกำหนดเป็นผลไม้ชนิดหนึ่งแล้วกัน เอาเป็น ทุเรียน ถ้าสมมุติว่าทุเรียน ราคากิโลกรัมละห้าสิบบาท ปริมาณซื้อก็คืออุปสงค์ความต้องการซื้ออ่ะมันก็จะแค่ สิบกิโล ถ้าโลละ สี่สิบบาท ต้องการซื้อยี่สิบกิโล แต่ถ้าสมมุติว่ามันโลละสามสิบบาท เราก็ต้องการซื้อสามสิบกิโล ถ้าโลละยี่สิบบาท เราก็ต้องการซื้อสี่สิบกิโล แต่ถ้าโลละสิบบาท เราก็ต้องการซื้อห้าสิบกิโลอ่ะ เราลองมาลงกราฟตามที่เหมือนเราเคยเรียนคณิตศาสตร์เวลาลงกราฟนะคะ เอ่อ เส้นแนวนอนจะเป็นปริมาณ เส้นแนวตั้งจะเป็นราคานะคะ ครูจะพอตกราฟคร่าวๆให้ดูนะคะ เอ่อมันอาจจะไม่ตรง ร้อยเปอร์เซ็นต์ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ สิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ นะคะ อ่ะ ลองลง ลงที่จุดแรก ก็คือราคา ราคา ห้าสิบ บาท ปริมาณความต้องการซื้อ สิบ กิโล อันนี้นะคะ ลงจุดประมาณตรงนี้ อ่ะ ต่อไปอันที่สอง ราคา สี่สิบ ต้องการซื้อ ยี่สิบ อ่ะ ลากขึ้นไป สี่สิบ จุดตรงนี้ ต่อไปอันที่สาม ราคาซื้อ สามสิบ ต้องการซื้อ ราคาขาย สามสิบ ต้องการซื้อ สามสิบ ต่อไปราคาขาย ราคาขาย ยี่สิบ ต้องการซื้อ สี่สิบ ราคาขาย สิบ ต้องการซื้อ ห้าสิบ อ่ะ กราฟอุปสงค์มันก็จะลงมาประมาณนี้ลูก ก็คือเนี่ย ถ้าเราไปเจอในข้อสอบหรือว่าอะไรเงี้ย กราฟอุปสงค์มันจะเป็นนอนลงมาอย่างเงี้ย อันเนี้ยก็คือ ให้สอนครูสอนให้ดูการลงกราฟอุปสงค์ แล้วก็ดูเปรียบเทียบปริมาณราคากับความต้องการซื้อสินค้าและบริการ ต่อไปเรามาดูที่ปัจจัยที่เป็นตัวกำหนดอุปสงค์อันแรกเลย การเปลี่ยนแปลงอุปสงค์มันขึ้นอยู่กับอะไร เมื่อกี้ที่เราดูไปเลยลูกก็คือขึ้นอยู่กับราคา อันที่สองนะคะ การเปลี่ยนแปลงอุปสงค์ตามตัวกำหนดอื่นๆ หรือว่าเราเรียกว่าปัจจัยทางอ้อม อย่างแรกเลยคือรายได้ผู้บริโภค เอาง่ายๆเลยลูก เหมือนเราอะลูก ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินมาก หรือมีรายได้มาก เราก็จะต้องการซื้อ มาก แต่ถ้าสมมุติว่าเรามีเงินน้อย ความต้องการซื้อเราก็จะ น้อยลง อันนี้ก็คือปัจจัยที่เป็นในเรื่องเกี่ยวกับรายได้ แต่ถ้าสมมติว่าเราเอาไปพอตกราฟอะลูก กราฟเมื่อกี้ครูบอกว่ากราฟอุปสงค์มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าเรามีเงินมาก กราฟมันจะเลื่อนขึ้นไปทางนี้ ทางขวา แต่ถ้าสมมติว่าเรามีเงินน้อย เราก็จะความต้องการซื้อมันก็จะน้อย กราฟมันก็จะเลื่อนลงมาทางซ้าย ต่อไปอีกตัวหนึ่งนะคะ ที่เป็นปัจจัยกำหนดอุปสงค์ที่มันเราเรียกว่าปัจจัยทางอ้อม ก็คือสินค้าด้อย สินค้าด้อยคืออะไรคะ สินค้าด้อยคือ สินค้าที่ผู้บริโภค ที่ผู้บริโภค จะซื้อ มาก เมื่อ มีรายได้ต่ำ แต่ผู้บริโภค อย่างนี้เลยนะลูก ผู้บริโภคจะซื้อน้อย เมื่อมีรายได้สูง ยกตัวอย่างง่ายๆเลยลูก ถ้าสมมติว่าสินค้าชนิดนี้ ถ้ามันมี ถ้าผู้บริโภคมีเงินมาก ก็จะซื้อมา ซื้อ ถ้าผู้บริโภคมีเงินมาก ก็จะซื้อน้อย ถ้าผู้บริโภคมีเงินน้อย ก็จะซื้อมาก หรือหันไปบริโภค สินค้าชนิดอื่นแทน และนะคะ ไปบริโภค สินค้า ชนิดอื่น แทน ยกตัวอย่างสินค้าที่เห็นชัดที่สุดเลยก็คืออะไรรู้ไหมคะ บะหมี่ กึ่งสำเร็จรูป ถ้าเราต้องการประหยัดหรือต้องการเซฟเงินเนี่ย เราก็จะซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปปริมาณมาก อันนี้เราเรียกว่าสินค้าด้อย ก็คือถ้าผู้บริโภคมีเงิน มากก็จะซื้อ น้อย แต่ถ้าผู้บริโภคมีเงิน น้อยก็จะซื้อมาก อันเนี้ยเรียกว่าสินค้าด้อย ต่อไปอีกอีกอันหนึ่งนะคะ ที่เราเรียกว่าสินค้าที่เกี่ยวข้องกันก็คือ อันโยงมาตรงนี้นะลูก สินค้า สินค้าสองชนิด ที่มันทดแทนกันได้ เช่น เอ่อ ไข่เป็ด กับไข่ไก่ หรือแม้กระทั่ง ไมโล โอวัลติน เพราะฉะนั้นนะคะ เมื่อ สมมุติว่าสินค้าราคา A เนี่ย อันนี้นะคะ สินค้าที่เกี่ยวข้องถ้า สินค้า A มันมีราคาเพิ่มขึ้น เพราะฉะนั้นปริมาณการซื้อมันก็จะลดลง แต่ พอมันจะไปปริมาณ ถ้าเป็นสินค้า B ปริมาณการซื้อมันก็จะเพิ่มขึ้น เช่น เราบอกว่า โอ๊ย ไข่เป็ดมันแพง เพราะฉะนั้นไข่เป็ดคือสินค้า A เราก็จะซื้อไข่เป็ดในปริมาณที่น้อยลง เราก็หันไปซื้ออะไรแทนลูก สินค้า B ก็คือไข่ไก่ ซื้อไข่ไก่ก็จะเพิ่มขึ้น หรือ หมู เนื้อหมู เนื้อไก่ ถ้าเนื้อหมูมันเพิ่ม ราคาขึ้น เอ่อ เราก็หันไปซื้อเนื้อไก่มากขึ้น เพราะฉะนั้นอุปสงค์ของเนื้อหมูมันก็จะลดลง ต่อไปสินค้าที่ใช้ประกอบกัน สินค้าที่ใช้ประกอบกันคืออะไรคะ ก็คือสินค้า ที่ผู้บริโภคซื้ออันหนึ่งแล้วมันต้องซื้ออีกอันหนึ่งตามไปด้วย เดี๋ยวนะ อ่ะ เช่นอะไรบ้าง เช่น เมื่อเราซื้อดินสอ เราก็ต้องซื้ออะไรลูก ยางลบ เมื่อเราซื้อ เอ่อ ยาสีฟัน เราก็ต้องซื้อแปรงสีฟัน หรือแม้กระทั่งเมื่อเราซื้อรถยนต์ เราก็ต้องใช้เติมน้ำมัน อันนี้ลูก อ่า เราเรียกว่าสินค้าที่ใช้ประกอบกัน เช่น ถ้าสมมติว่าน้ำมันแพง มันก็จะส่งผลต่อการซื้อรถยนต์ ก็คืออุปสงค์รถยนต์ก็จะลดลง อันนี้ที่เราเรียกว่าสินค้าที่ใช้ประกอบกัน ก็คือเมื่อสินค้าชนิดหนึ่งอะ สมมติว่าดินสออะ มันสูง เพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลกับการซื้อยางลบ ราคาดินสอมันสูง มันจะส่งผลกับการซื้อยางลบไง ความต้องการซื้อยางลบมันก็จะน้อยลง เพราะว่าอะไร พอราคาดินสอมันสูง ความต้องการซื้อดินสอมันก็น้อยลง แต่แล้วพอเราต้องการซื้อดินสอน้อยลง ยางลบเราก็ต้องการซื้อน้อยลงไปด้วย อีกอันหนึ่งนะคะ การโฆษณา การโฆษณามันจะทำ มันเป็นตัวกำหนดอุปสงค์ยังไง ก็คือเมื่อมันมีการโฆษณาบ่อยๆ ทำให้เรารู้จักสินค้า หรือแม้กระทั่งการใช้พรีเซนเตอร์หรือว่าดารามาเป็นพรีเซนเตอร์ในสินค้าโฆษณาที่เราปึที่เราชอบอยู่เงี้ย ความต้องการเราก็จะต้องการซื้อสินค้าเพิ่มมากขึ้น อีกอันหนึ่งนะคะ ฤดูกาลกับเทศกาล เช่น สมมติว่าตอนนี้ฤดูหนาว ความต้องการซื้อเสื้อกันหนาวมันก็จะเพิ่มขึ้น หรือแม้กระทั่งฤดู เอ่อ ถ้าเป็นฤดูร้อน เราจะต้องการซื้อร่มเพิ่มไหมลูก เราก็ไม่ต้องการซื้อร่มเพิ่ม แต่ถ้ามันเป็นฤดูฝน เราก็ต้องการซื้อร่มเพิ่มมากขึ้น อีกอันหนึ่งก็คือรสนิยม รสนิยมของผู้บริโภคก็คือความชอบ รสนิยมเป็นความชอบของแต่ละบุคคล ซึ่งแต่ละคนก็อาจจะชอบไม่เหมือนกัน ถ้าเราสมมติว่าเราชอบ เอ่อ ระหว่างชานมกับกาแฟ เราชอบกินกาแฟ เราก็จะซื้อปริมาณต้องความต้องการซื้อกาแฟเราก็จะมากกว่าชานมอยู่แล้ว นั่นเนี่ยเราเรียกว่ารสนิยม อันสุดท้ายการคาดคะเนราคา การคาดคะเนราคาของผู้บริโภคคืออะไรคะ ก็คือสมมติว่าเราคิดแล้วว่าตอนนี้โควิดมา เพราะฉะนั้นแมสจะต้องแพงแน่ๆเลย เราก็สมมติว่าแมส เราคิดว่าแมสอะหน้ากากอนามัยอะลูก มันจะแพงแน่ๆเลย เราก็ต้องการซื้อแมสในซื้อแมสในปริมาณมากๆ เพื่อตุนสินค้าไว้ อันนี้ก็คือเป็นการคาดคะเนของผู้บริโภคที่เป็นตัวกำที่เป็นตัวกำหนดอุปสงค์ มาดูที่สรุปนะคะ ถ้าตัวกำหนดอุปสงค์เพิ่ม กราฟมันจะไปทางขวา แต่ถ้าสมมุติว่าตัวกำหนดอุปสงค์อ่ะมันน้อย หรือว่าลดนะคะ กราฟก็จะไปทางซ้าย ก็คือกราฟอย่างเงี้ยลูก อ่า อุปสงค์กราฟมันก็คือประมาณนี้ใช่ไหมคะ ถ้าสมมติว่าตัวกำหนดอุปสงค์ที่เราไล่มาเนี่ย พวก เอ่อ ฤดูกาล รสนิยม พวกการคาดคะเนราคาเนี่ย มันเพิ่ม กราฟมันก็จะขึ้นไปทางนี้ลูก ทางขวา แต่ถ้าสมมุติว่าเมื่อตัวกำหนดอุปสงค์มันลด ก็คือเราไม่ได้ชอบในสินค้าชนิดนี้ ความต้องการซื้อสินค้าและบริการชนิดนี้มันน้อยลง กราฟมันก็จะมาทางนี้ลูก มาทางซ้าย กราฟก็จะประมาณนี้ อ่ะ อันเนี้ยก็คือจบสำหรับอุปสงค์แล้วนะคะ ต่อไปเราจะต่อด้วยอุปทาน อุปทานเอาง่ายๆเลยก็คือ supply ความหมายของมันก็คือความต้องการเสนอขาย ความต้องการเสนอขายสินค้าและบริการที่ผู้ขายต้องการเสนอขายให้กับผู้บริโภค มาดูกฎของอุปทานเหมือนอุปสงค์เลยลูก ก็คือความสัมพันธ์ของราคาสินค้าและบริการกับความต้องการขาย ครูจะแทนตัว P ด้วย price และ S ด้วย supply ที่แปลว่าอุปทาน อันเนี้ยถ้าดูจากสังเกตจากลูกศรเนี่ย มันจะเป็นทิศทางเดียวกันเมื่อ price ก็คือราคาสูง ความต้องการขายมันก็จะเพิ่มมากขึ้น แต่ถ้าสมมติว่าราคาสินค้าและบริการมันต่ำอ่ะ ความต้องการขายสินค้าและบริการมันก็จะต่ำลง ลองหนูลองนึกใน ถ้าสมมติว่าเราเป็นพ่อค้าหรือเป็นแม่ค้าอย่างเงี้ย เราขายสินค้าชนิดหนึ่งเนี่ย ดินสอแท่งหนึ่งปกติแค่ห้าบาท แต่ถ้าวันหนึ่งดินสอมันราคาแพงขึ้น เราก็ต้องการขายดินสอให้ได้มากขึ้น เหมือนกันลูก เพราะฉะนั้นความสัมพันธ์ระหว่างราคากับอุปทานจะเป็นในแบบทิศทางเดียวกัน เมื่อกี้เราดูอุปสงค์ ลองอ่ะเดี๋ยวครูเทียบอุปสงค์กับอุปทานให้ให้ดูเลยนะคะ เมื่อกี้เราดูอุปสงค์ อุปสงค์อะราคากับความต้องการซื้ออะมันจะอยู่ในทิศทางตรงกันข้ามกัน อย่างเงี้ยลูก อันนี้คือเมื่อราคาสูง ความต้องการซื้อก็จะต่ำ เมื่อราคาต่ำ ความต้องการซื้อก็จะสูงขึ้น เพราะฉะนั้นอันนี้จะอยู่ทิศทางตรงกันข้าม